สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกับผมครับนายพิรเดชสุกระเดืองนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับมื้อนี้สภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาสิเป็นจังไดเฮามาติดตามกันนะครับก่อนอื่นนะครับเฮามาเบิ่ง แผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัว มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงนะครับก็ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาอยู่นะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับมีลมแรงอยู่นะครับ โดยเฉพาะทาง ยอดภู ยอดดอยนะครับ อุณหภูมิอาจจะอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้นะครับโดยเฉพาะทาง ภูเรือนะครับอุณหภูมิยอดภูมื้อเช้านี่ก็9องศานะครับ ถ้ามาเบิ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับท้องฟ้าโปร่งแสงแดดส่องลงมาได้หลายนะครับ ตอนบ่ายนี่ก็อาจจะมี แดดจ้าแน่นะครับแต่ก็บ่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับเนื่องจากมีลมค่อนข้างแห้งนะครับพัดอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศนะครับว่าจะเป็นของขอนแก่นหรือว่าของสกลนครนะครับก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ สำหรับการคาดหมาย ลักษณะอากาศมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับมีลมแรงได้นะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็บ่ได้สูงนะครับอยู่ที่29ถึง31องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็อยู่ยังทรงๆอยู่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวได้นะครับอยู่ที่14ถึง19องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดที่ก็ยังมีอากาศหนาวได้ในตอนเช้านะครับกับทางตอนบนๆของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นทางสกลนครนครพนมนะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้นะครับอยู่ที่45องศาเซลเซียสนะครับสำหรับมื้อเช้านะครับ สำหรับ7มื้อข้างหน้านะครับ อุณหภูมิก็ คาดว่าจะยังคงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวตลอดสัปดาห์นะครับแล้วก็อาจจะมี ความกดอากาศสูง อีกระลอกหนึ่งแพทย์ว่าเสริมในช่วงวันที่1ที่2นะครับอาจจะในช่วงวันที่1ที่2อุณหภูมิอาจจะลดลงได้2-3 องศาเซลเซียสได้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับ ส่วนค่าฝุ่นละอองนะครับในช่วงนี้เนื่องจากมีลมแห้งอยู่นะครับการสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 ก็ สะสมได้หน่อยนะครับก็ไม่มีผลต่อสุขภาพในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายอยู่เสมอนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับตอนเช้าๆอุณหภูมิอาจจะอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวได้นะครับเพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน